ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มากันจนได้ ห่างหายไปนานบิดเบี้ยวไปอยู่วัน 2 วันนะครับ กับคลิปยืมเพื่อนเล่นของฮิโตะคุงของเรานั่นเอง หรือว่าโจโจโจสตาร์โจทาโร่จากดราก้อนบอลนั่นแหละ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าห่างหายจากตัวกาชามานานมากนะ เพราะว่าฮิโตะล่าสุดที่มาเป็นกาชาก็ตัวนู่นเลยนะ ตัวไอตัวสีเขียวเลย พอที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่นับกาชามีแค่ตัวฟรีอย่างเดียวตัวแจกตัวฟรีพวกนี้ ดังนั้นนี่ก็เป็นการกลับมาที่เป็นเวลาอันนานพอสมควรแล้ว แล้วความสามารถที่เขากลับมาในรอบนี้ก็เรียกได้ว่าเก่งสมกับยุคใหม่มากเลย ผู้นำเนี่ยนำให้กับทีมของจักรวาลที่ 6 Rapid Gold แล้วก็ Accelerated Battle 3 Cat ตรงนี้นะครับ HP 200 ATK Defense บวก 170 นำเพิ่มเติมทุกอย่างอีก 50%ให้กับตัวละครในประเภทของ Tournament Participant แล้วก็ Super Boss ก็คืออันนี้สามารถนำพวกโลเซได้นะครับนำโลเซนำทีมจักรวาล 6 ซึ่งมันก็จะมีผู้นำของทางฝั่งทีม Accelerated Battle ที่ว่าตัวละครเก่งๆ เยอะนะ ยกตัวอย่างก็คือมี UI เขียวมาเปิดโดเมนช่วยได้ มีเกวต้า 10 ปีมาช่วยกด sub active ได้อะไรทำนองนั้น แต่ว่าภาพรวมทีมหลักๆของมันมันจะเป็นโฟกัสตรงจุดของทีมจักรวาลที่ 6 อะไรอย่างนั้นนะพวกเคฟากับพวกฮิตเนี่ยมันได้หมดแล้วนะรอแค่ว่าตัวเก่าๆได้ EZA มันจะได้ทำให้ทีมผู้นำหลักมันดูดีขึ้นนะ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับ พี่แกเนี่ยเป็นการยิงแล้ว stack นะฮะ ถ้าไม่ตายมัน stack ATK Defense ได้ แล้วก็มีโอกาสในการ stun ที่ High Chance ในร่างต้นจะเป็นการ stack แค่ 20%กับโอกาส stun 50%เดี๋ยวเรามาดูที่passive ในตัวของร่างต้นร่างนี้ก่อนละกัน ในร่างต้นจะมีฉากเปิดตัวเหมือนของตัวฝั่งโกคูนะครับ เงื่อนไขในการทำฉากเปิดตัวก็คล้ายกันโดยที่ว่ามี 2 ตัวละครที่อยู่ประเภทของ Tournament Participant หรือว่ามี 1 ตัวละครประเภทของจักรวาลที่ 6 ตัวอื่นในทีมเดียวกันเนี่ยถึงสามารถ run intro ได้ โดยที่เอฟเฟกของ intro ฮิตโตเราเนี่ยจะเป็นการได้รับโอกาสหลบเพิ่มขึ้น 20 Defense เพิ่มขึ้น 160%แล้วก็การโจมตีเบิ้ลไม้ตาย 100%เป็นเวลา 6 turn แรก 6 turn แรกเท่านั้น และตรงฝั่งของเอฟเฟกตั้งต้นจะมีคิบวก 2 ATK Defense บวก 200%มีโอกาสในการตีคิและหลบที่ High Chance แล้วก็มีการตีเบิ้ลธรรมดาลุ้นโอกาสที่ Great Chance เป็นท่าไม้ตายได้นะครับ ต่อมาก็คือเมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายจะมีการบวก ATK Defense อีก 100%ก็หลังยิงมาให้ แล้วก็เมื่อทำการโจมตีนะฮะ ต่อการโจมตีที่ทำได้ ภายใน turn นั้นมันจะได้ ATK เพิ่มขึ้น 60%ขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งโจมตีเยอะเท่าไหร่ใน turn เนี่ย damage ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะถูก reset ใหม่ ทุกครั้งที่เริ่ม turn ต่อไปเริ่ม turn ใหม่อะไรแบบนั้น แล้วก็ต่อมาก็จะคล้ายกันโดยที่ว่าเป็นทางฝั่งป้องกัน นั่นก็คือการที่ว่าทุกครั้งที่มันหลบการโจมตีเนี่ยมันจะได้ defense เพิ่มขึ้น 60%แล้วก็โอกาสหลบเพิ่มขึ้นอีก 6%ภายใน turn นั้น ก็คือยิ่งหลบเยอะยิ่งได้เปอร์เซ็นต์ในการหลบเพิ่มขึ้น หลบหลังๆจะหลบได้พิ้วมากกว่าเดิมไปอีกแล้วก็จะถึกเพิ่มขึ้นจากการหลบตรงนี้ไปด้วยแต่ก็เหมือนกันนะครับย้ำว่ามันเป็นแค่ใน turn นั้นเริ่ม turn ใหม่ก็ reset ใหม่หัวข้อต่อมาก็คือจะเป็นความสามารถที่ว่าทุกครั้งที่มันทำการโจมตีท่าไม้ตายไปแล้ว3ครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้เนี่ยมันจะได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ก็คือเวลาโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยจะติด debuff ATK Defense 30% แล้วก็มีการ seal ท่าไม้ตายศัตรูมีการตัด action ศัตรูได้ทุกอย่างก็คือใช้งานได้แค่1ครั้งต่อ turn เวลามันโจมตีใส่เข้าไปเนี่ยก็คือโดน debuff แทบทุกอย่างในเกม <laughs> ทั้งหัก ATK ติด seal โดนตัด action ไปอีกเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับทำทั้ง damage ทำทั้ง debuff ไปในตัวแล้วก็ไอการทำ debuff เนี่ยมันส่งผลกับตัวมันเองด้วยเพราะว่าตัวมันเองจะเก่งกับศัตรูที่ติดสถานะ debuff หรือว่าศัตรูที่มีเลือดที่ต่ำกว่า 60% หรือว่าเท่ากับเพราะถ้ามันเจอศัตรูประเภทแบบนี้นะครับเลือดต่ำหรือว่าติด debuff อยู่เนี่ยฮิตโตะมันจะตีแรงขึ้นก็คือเพิ่ม damage ขึ้นมา 60% แล้วก็โจมตีโดนแน่นอน 100% ซึ่งต่อมาจะมาพูดถึง Active Skill กันในร่างต้นสามารถกด Active เพื่อเปลี่ยนท่าตั้งท่าเป็นร่างนี้ได้ครับเป็นร่างแบบเหมือนเป็นการเปลี่ยนปรับปรุงการตั้งท่าต่อสู้ใหม่ซึ่งให้เข้าใจง่ายๆมันคือการกดแปลงร่างอ่ะเหมือนถ้าเปรียบเทียบก็คือโกคูเป็นซุปเปอร์ไซย่าอะไรแบบนั้นมันจะได้เอาไปลิงก์กับฮิตโตะตัวอื่นได้โดยที่เงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยก็คือต้องโจมตีไปแล้วครบ6ครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้หรือว่าทำการหลบการโจมตีไป3ครั้งหรือมากกว่าถึงสามารถใช้งานได้ดังนั้นเป็นเงื่อนไขที่ผมมองว่าง่ายอยู่นะเพราะว่าตัวนี้มันก็มีโอกาสหลบที่สูงตั้งแต่ร่างต้นอยู่แล้วอะหลบแค่3ครั้งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดวงซวยมากมันก็สามารถที่จะวนกลับมาแล้วแบบกด Active ได้เลยกดเพื่อกลายเป็นร่างนี้นะครับร่างที่จะเพิ่มพลังทุกอย่างให้มันเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลนะครับความแรงความถึกความง่ายขึ้นในการทำเงื่อนไขทุกอย่างก็ว่าไปอย่างในท่าไม้ตายในร่างนี้ครับมันก็จะเป็นท่าแอนิเมชันคล้ายกันแต่ว่ามีความแตกต่างเพราะว่ามันจะเปลี่ยนท่ายืนไงเปลี่ยนนิดนึงแต่ว่าส่วนใหญ่ท่าไม่เหมือนเดิมแต่ว่าเอฟเฟกเนี่ยก็เป็นการอัปเกรดขึ้นมาคือการ stack ATK Defense 50% แล้วก็โอกาสในการ stun ที่ Great Chance ก็คือ 70 สังเกตว่าเอฟเฟกอะไรดูคล้ายกันแต่ว่าทุกอย่างคือมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มันมากขึ้นนะครับรวมถึง passive ด้วยมาเริ่มดูที่เอฟเฟกตั้งต้นเพราะแม่งเยอะชิบหายนะครับอย่างแรกมีคิบวก3 ATK Defense 260 มีโอกาสในการคิและหลบที่ 70% มีการตีเบิ้ลไม้ตายซ้ำแน่นอนแล้วก็การตีเบิ้ลธรรมดา1ครั้งลุ้นในการติดเป็นไม้ตายอีกรอบหนึ่งที่ 70% มีการโจมตีโดนศัตรูแน่นอนมีการโจมตีใส่ศัตรูแล้วติด debuff ATK Defense ลง 30 ติด seal ใส่ศัตรูได้และเมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายเนี่ยจะบวก ATK Defense หลังยิงอีก 160% แล้วก็ได้การตัด action ศัตรูไปด้วย ต่อมาเนี่ยความสามารถคุ้นๆนะครับ ต่อการโจมตีที่ทำได้เนี่ยจะบวก ATK ถึง 66% ภายใน turn เลย ก็คือจะแรงขึ้นมา 6% ในร่างนี้ แล้วก็ต่อมาคือฝั่งป้องกันเนาะทุกครั้งที่มันหลบการโจมตีหรือว่ารับการโจมตี อันนี้จะต่างขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันจะโดนหรือมันจะหลบมันก็ได้หมดเลย สิ่งที่ได้ขึ้นมาก็คือ Defense เพิ่มขึ้น 66% แล้วก็โอกาสในการหลบเนี่ยอีก 6% ภายใน turn นะครับถือว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์มา 6% นะทั้งด้าน damage แล้วก็ด้านป้องกันตรงจุดๆนี้เลย แล้วก็ที่ความโกงคือร่างนี้มันไม่ต้องหลบมันก็ได้ผลตรงนี้ไปด้วยมันเลยโคตรโกงไงคือคุณจะโดนเตะธรรมดาเข้ามาคุณไม่หลบเนี่ยครั้งต่อไปมันจะหลบได้ง่ายขึ้น อย่างน้อยคือมันหลบได้ง่ายขึ้นจากตรงนี้แหละ หัวข้อต่อมาก็คือเมื่อตัวละครทั้งหมดใน turn เนี่ยติดในประเภทของจักรวาลที่ 6 นะครับฮิตโตะจะสามารถมองเห็นท่าไม้ตายของศัตรูได้ แล้วก็สุดท้ายนะฮะเมื่อ รับการโจมตีจากศัตรูที่ว่าโดนฮิตโตะโจมตีท่าไม้ตายใส่ไปแล้วเนี่ยตัวของฮิตเราเองจะมีโอกาสในการหลบเพิ่มขึ้นอีก 16% จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยถูกอัปเกรดมาจากร่างต้นให้ดีขึ้นให้มันดูทำได้ง่าย ไม่ต้องเล่นเงื่อนไขอะไรมากมาย เพราะอย่างเอฟเฟกต์ตั้งต้นเนี่ยมันเอาจากร่างต้นมาใส่ในร่างนี้แบบง่ายๆเลยนะครับแล้วสังเกตเลยว่าโอกาสหลบมันก็โคตรจะเยอะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์จากการโจมตีใส่แล้วหลบง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องหลบแต่ว่าโดนโจมตีก็เพิ่ม rate ในการหลบเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ก็เลยเป็นตัวละครที่ว่าทั้งหลบพลิ้วและก็แรง ดังนั้นข้อเสียเนี่ยเห็นได้ชัดว่าแพ้ทางด่านห้ามหลบนะครับ เจอด่านห้ามหลบจะลำบากนิดนึงต้องใช้โดเมน UI เป็นตัวช่วยนะ แต่ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ก็คือ Active Skill ในร่าง Improvement ในร่างนี้นะครับ Active เนี่ยเป็นตัวแก้ทางกับด่านห้ามหลบได้อยู่ turn หนึ่ง เพราะว่าพูดถึงเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขการใช้งานใช้งานได้เมื่อมี HP ที่ 66% หรือว่าต่ำกว่า หรือว่าเจอศัตรู1ตัวแล้วเวลาผ่านไป 6 turn ในเกม เอฟเฟกของมันคือการทำการโจมตีนะครับ ซึ่งจะเป็นการโจมตีแล้ว delay การโจมตีของศัตรูเป็นเวลา1 turn ด้วย ก็คือยกเลิกการโจมตีทั้งหมดใน turn นั้นให้มันหายหมดเลย ของศัตรูที่มันโดนโจมตีนะครับ ดังนั้นก็คือต่อให้เราเจอด่านจิเลน red zone phase ท้ายแล้วมันห้ามหลบใส่เราอะเราเก็บ active ไว้ยัด ในรอบนั้นน่ะก็คือเราจะ free turn ไปเลย เราจะทำ damage ฟรีได้แบบไม่ถูกแตะตัวแน่นอน อันนี้ก็เลยมองว่ามันพอช่วยได้บ้างนะครับผม เอาไว้แก้ทางได้สัก turn หนึ่ง turn หนึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ใครจะไปรู้ฮะ การอัพเส้นทางก็ไปใส่เบิ้ลสุดได้เลยครับ คุณสามารถใส่เบิ้ลสุดแล้วอัพหลบตามได้ เพราะว่าโอกาสในการคีก็มีมาให้ในร่างต้นที่ก็เยอะอยู่แล้ว ร่างต้นก็ high chance ร่าง improvement ก็ great chance อ่ะ แทบไม่ต้องอัพคีให้เลยก็ได้ ใส่เบิ้ลนำหลบตามไปเลย ก็เนี่ยแหละครับ นี่คือความสามารถทั้งหมดของพี่ฮิตหัวไข่ของเรา ตัวใหม่ทั้งทีก็ต้องเก่งอยู่แล้ว ไม่เก่งไม่ได้ โอ้โห กว่าจะมา กว่าจะมาเป็นตัวใหม่สักทีหนึ่งไอสัตว์นานเหลือเกินต้องเก่งแล้วแหละนะซึ่งก็เก่งจริงครับเดี๋ยวมาลองดูใน run จริงว่ามันจะเก่งขนาดไหนรู้ว่าเก่งแต่เก่งขนาดไหนก็ล่ะก็ต้องไปลอง test ดูครับกับการยืมเพื่อนเล่นในทีมผู้นำของเราเอง200แล้วก็ของเพื่อนอีก220
最新の俺のポテンシャルを最大限まで引き出す構えを考えるとこうなる。
ก็มาครับเปิดมา turn แรกตัวเพื่อนที่ผมยืมมาต้องบอกแล้วว่าเป็นตัวปลดดาวลุงนะไม่ใช่ 55% อะไรดังนั้นเวลาคุณเล่นจริงคุณก็ลองไปเปรียบดูว่าตัวของคุณเองปลดกี่ทางแล้วก็ตัดสินเอาเองว่าถ้าพลังอย่างเงี้ย ลดลงมาสักตามเปอร์เซ็นต์ที่คุณมีมันจะลงมาเหลือเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปแต่เอาจริงต่อให้ปลดเยอะไม่เยอะสุดท้ายแล้วตัวนี้มันจะแรงหรือไม่แรงหรือจะถึกไม่ถึกยังไงก็มาจากการที่มันติดเบิ้ลบ่อยนี่แหละครับจะเบิ้ลไม้ตายติดทุกดอกไหมอะไรอย่างนั้นมากกว่า stack บ่อยก็สามารถแรงกว่าตัวปลดทางได้นะครับมันขึ้นอยู่กับจังหวะมากกว่าเรื่องนี้ก็เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันเข้าร่าง2ไวๆผมจะเสี่ยงให้ฮิโตะไปเล่นช่อง1เลยละกันอย่างน้อยคือถ้ามันติดหลบสัก3ครั้งขึ้นมาก็พอแล้ว ซึ่งเนี่ยมันตีอัดหน้ามาใส่กระจุกที่ช่อง1เยอะมากนะครับผมคงโดนสัก3ดอก4ดอกไม่รู้อันนี้คือแบบจังหวะที่แย่สุดนะโดนสัก4ทีอ่ะ แต่จริงๆไม่ควรโดนเท่าไหร่ถ้าโดนขึ้นมาจริงอาจจะตายได้ดอกแรกโดน 170,000นะครับเตะธรรมดาหลบแล้ว1ไม้ตายมาต้องหลบฮะ ไม่หลบน่าจะแตกแต่ติดหลบไม้ตายสวยฮะหลบ3โอเคเรียบร้อยแล้ว หลบ3ครั้งได้จบเลยครับชีวิตนี้ เพราะว่าฮิตโตะเนี่ย มันถ้าได้กด Active เป็นร่าง2อ่ะก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ค้างร่างแรกเลยนะไม่มีความจำเป็นเลยนอกจากว่าคุณต้องการความเท่ <laughs> ไม่รู้ว่ายังไงคือถ้าได้กด Active เป็น Improvement อ่ะยังไงก็ควรกดไปเลยเพราะว่าร่าง2ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดนะครับเอฟเฟกต์ไม้ตายก็ stack ได้ไวขึ้นการติดบงติดเบิ้ลอะไรก็การทำเงื่อนไขทุกอย่างมันง่ายขึ้นหมดอ่ะมันคือร่างอัปเกรดจากร่างต้นไงดังนั้นก็คือถ้าทำเงื่อนไข Active เป็นร่าง2ได้ไวๆก็ควรทำให้มันไปเสี่ยงเลยเพราะว่าผมมองว่าถ้ามันเสี่ยงแล้วมันได้เนี่ยมันคุ้มค่าแน่นอนครับ พอนึกภาพออกไหมล่ะครับถ้าเกิดว่ามันกด Active Skill ช้าเนี่ยมันก็ส่งผลให้ตัวมันเองเก่งช้าขึ้นไปด้วยนะครับจากตอนแรกสามารถได้กด Active ตอนเข้า turn 2ได้เลยเนี่ยถ้ามันไปกดเข้า turn 3 turn 4เนี่ยมันก็คงจะเสียเวลาไปสักนิดนึง ซึ่งนิดนึงคำว่านิดนึงของมันเนี่ยแค่1 turn ก็ส่งผลเยอะมากนะครับเพราะตัวนี้มันตีไม้ตายได้สูงสุด4ครั้งและถ้ามันยิงไม้ตายทุกครั้งเนี่ยมัน stack ขึ้นเรื่อยๆไงดังนั้นแค่1 turn ก็เพียงพอในการเห็นความแตกต่างของ damage แล้วก็เรื่องป้องกันแล้วนะครับ เพราะว่า turn หนึ่งถ้ามันโชคดีจริงอ่ะมันก็ตี4ครั้งได้ครับคุณลองคิดภาพดิร่าง2ตี stack 4 ครั้ง 50% น่ะวนกลับมาใหม่มันคงต่างกันคนละเรื่องเหมือนกันนะ อันนี้เป็นด่านที่แบบอวยฮิโตะด้วยนะประเด็นแล้วอะ <laughs> เล่นสบายเลย ผมไม่อยากไปเล่นด่าน red zone พวกจีเลนอะไรเงี้ยเพราะมันตายง่ายมากครับทีมไม่น่าไหวด้วยเล่นแบบยืมเพื่อนยิ่งลำบากเลย ถ้าเล่นแบบตัวละครเราเองมันยังพออะไรได้ไงยังพอแบบ เอาตัวอื่นมาเล่นไขว้ได้เพราะตัวผู้นำทีมฮิโตะมันก็พอได้อยู่นะอย่างที่ว่าไปอ่ะใส่พวกตัว10 ปีมาแจมได้แต่ว่าพอยืมเพื่อนเนี่ยความลำบากในการทำทีมนี่คือ ยากมาก แล้วตัวละครต่างๆแม่งไม่ได้เก่งเลยนะฮะประเด็นแล้วก็ในทีมเราจะมีโลเซเหลืองมาคอยเปิดโดเมนด้วยตัวนี้นะครับจะช่วยให้ฮิโตะเรายิงแรงขึ้นเยอะ เพราะว่าโดเมนโลเซเหลืองเนี่ยซับให้กับฮิโตะเต็มเปอร์เซ็นต์นะครับ มันได้ทั้ง super boss แล้วก็ฝ่ายตัวร้ายไปอีกอะ่ะ ก็คือฮิโตะเวลาได้ buff จากโดเมนโลเซไปแล้วเนี่ยน่าจะกระโดด damage ขึ้นเยอะไปเลย damage จะโดดขึ้นเยอะกว่าโดเมนคนอื่นเลยมั้งโดเมนเซลก็ได้ไม่เต็มที่นะโลเซเนี่ยบวกให้กับฮิโตะเต็มที่สุดแล้วนะครับมา นี่ฮะหลังจากเห็นไหมหลบไป3ครั้งเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแค่ turn เดียวสามารถกด active ได้เลยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ง่ายดายมากถ้าเกิดว่าดวงเข้าข้างทางฝั่งเรานะครับดังนั้นมา ไม่มีเหตุผลให้อยู่ล่างต้นต่อเราไป improvement กันดีกว่าครับ
強敵。その存在が成長を促す。俺はまだ伸びるぞ。
ก็ได้โชว์พลังของกังฟูนะครับนักฆ่าฮิโตะจากแดนจีน ลำมวยเก๊กเข้าไปแล้วสังเกตว่า มันเปลี่ยนท่ายืนเนี่ยนะเปลี่ยนตั้งท่า pose นะครับอย่างที่เอฟเฟกต์มันบอกไปก็คือเปลี่ยน stance ในการยืนเห็นไหมว่า ร่าง Improvement เนี่ยมันจะเป็นท่ายืนแบบพิเศษของมันเลยเพราะว่าฮิโตะตัวอื่นๆทุกตัวในเกมอ่ะยกเว้นร่าง2ของตัวใหม่อ่ะมันจะเป็นท่า pose อันนี้นะครับท่ายืนมันจะเป็นท่าแบบนี้ แต่ว่าฮิโตะร่าง Improvement จะเป็นท่า pose แบบนี้เว้ยเป็นการเปลี่ยนตั้งท่าใหม่นี่โคตรนักรบกังฟูแม่งเหมือนตั้งท่าของโกคูเลยอ่ะคุณดูภาพ art โกคูกับไอการตั้งท่า pose ฮิโตะดิ สำเนาแม่งใช่เลย <laughs> มึงท่าเดียวกันนี่หว่าอันนี้ผมยืนกับฮิโตะม่วงตัว EZA ตัวเก่านะครับฮิโตะ Full Power ฮะ แหกปากทำไมไม่รู้ก็จะมีลิงก์เกือบ full แต่ว่าขาดลิงก์ Face Battle นั่นก็เพราะว่าตัวสีม่วงตัวนี้ตัวกาชาไม่มีลิงก์ Face Battle นั่นเองช่วงแรกคือไม่ต้องอะไรมากครับ มันเป็นตัวละคร stack กันเนาะเปิดมา damage ก็จะแบบ ไม่ได้แรงอะไรมากแต่มันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆนะครับ ไอการบวก ATK ภายใน turn 60% ต่อการโจมตีที่ทำเนี่ยคือจุดเปลี่ยนเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้ turn นี้มันยิงเท่าไหร่แล้วเปิดมา เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยร่างต้นก็ยิงแค่หลัก10กว่าล้านใช่ไหมอันนี้ร่าง2เปิดมาก็12ล้าน คือตอนเปิดมาเนี่ย มันจะประมาณแบบ ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของตอนปิดท้ายแบบโจมตีครั้งที่4เลยนะ เพราะว่าทุกครั้งที่มันโจมตีแล้วมันติดเป็นท่าไม้ตายเนี่ย คุณลองสังเกตความที่มันเลขกระโดดดิ จาก 14 ล้านเป็น 16 ล้าน แล้วจาก 16 ล้านเป็น 21 ล้านเห็นไหม คือต่อท่าไม้ตายมันจะดีดไปไกลมาก แต่ว่าพอมันจบ turn อ่ะ มันก็จะ reset ใหม่ แล้วพอเราไปเริ่มยิง turn หน้าเนี่ย ไอการเปิดมารอบแรกเนี่ย มันจะแรงกว่า การยิงครั้งแรกใน turn นี้ ก็คือมันหมายความว่าการโจมตีครั้งแรกอ่ะมันจะดันเพดานไปเรื่อยๆ และแน่นอนกับการโจมตีครั้งสุดท้ายก็สามารถดันให้มันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะทำให้ damage มันค่อยๆยกระดับไปเรื่อยๆ แล้วมันจะแรงแบบเวอร์มากนะครับ อย่างแค่ช่วงนี้มันยังเด้งหลักแบบ จาก 16 ล้านไป 20 ล้านได้ใช่ไหมเมื่อกี้ตีครั้งที่ 4 เป็น 26 ล้านแล้วนะ แต่ถ้าหลังๆเรา stack มา 4 ครั้งแบบเนี้ยบ่อยๆอ่ะ คุณจะได้เห็นแบบเปิดมายิง 20 ล้านใช่ไหม ตีครั้งแรกนะ แล้วไปจบครั้งที่ 4 แบบอาจจะไปหลัก 40 ล้านได้เลยก็ว่าได้ นั่นแหละครับคือความน่ากลัวของฮิตโตะ ก็คือไอ้ความที่มันก้าวกระโดดทางเลข damage นี่แหละ มันไปไกลมาก แต่ว่าจริงๆข้อเสียมันคือมีเลยนะ คือถ้ามันไม่หลบขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นตัวละครที่พาตายได้ มันจะเป็นตัวที่หวาดเสียวใช้ได้ในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมเป็นช่วงที่พี่แกยังไม่ได้ build ทั้ง damage defense อะไรเลย ไอ้ defense เนี่ยตัวสำคัญ เพราะถ้า defense ช่วงต้นมันแค่หลักแสนหลัก500,000อ่ะ ไม่หลบขึ้นมามันก็แตกได้ถูกไหมครับดังนั้นก็คือเป็นตัวที่ถ้าเล่นขึ้นก็ดีไปดวงมาก็ดีไปติดลมหมด แต่ถ้าดวงซวยก็รับเคราะห์แล้วกันนะครับ ช่วยไม่ได้ฮะ ผมเลยพยายามหลีกเลี่ยงพวกด่านที่เล่น red zone ไง จริงๆผมว่ามันพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้นะ อย่างน้อย active มันอย่างที่บอกไปอะ active ในร่าง2อะมันยกเลิกการโจมตีทั้งหมดใน turn ได้ไง ก็พอ free turn ได้บ้าง แต่ผมต้อง ถ้าจะเล่นจริงๆอะผมคงว่าต้องมีตัวของตัวเองก่อนอะยืมเพื่อนแม่งลำบากจริง มันจัดทีมไม่ full นี่แหละ มันเลยจะตายเพราะตัวอื่นในทีมมากกว่าครับ จะตายจากฮิตโตะก็จะยากหน่อย เพราะว่ามันเก่งอยู่แล้ว มาการกลับมาครั้งที่3นะครับ ต้องบอกเลยว่าเราโชคดีที่ว่าติดหลบ3ครั้งในร่างต้นก่อน ทำให้เราสามารถเป็นร่างนี้ได้ไวมากๆนะครับ แล้วโผล่มา turn ที่3เนี่ย defense พี่แกก็แตะไปแล้วที่1ล้าน defense ตั้งต้นนะครับ คือ defense 1ล้านตั้งต้นนี่ถือว่าเป็นอะไรที่เวอร์มาก เพราะว่าทุกครั้งที่มันหลบหรือว่าโดนโจมตีอ่ะมันจะได้ defense เด้งขึ้น 60% ทุกครั้งนะฮะ อย่างตอนเนี้ยคุณเห็นช่อง1ไหม ยิ่งมันโดนโจมตีเนี่ย โอกาสหลบมันเพิ่มไม่พอ defense มันเพิ่มขึ้นด้วย 50% คือแม่ง stack ทั้งจากก้อน passive แล้วก็จากท่าไม้ตายนะ แต่ว่าไอ้ passive มันไม่ได้ stack อยู่ติดตัวตลอดเวลาไง มันอยู่แค่ใน turn นั้น แล้วก็เริ่มใหม่ก็ reset ใหม่ แต่คือพูดถึงแล้วอ่ะหมายความว่า defense ใน turn เนี่ย จาก 1 ล้านเนี่ย มันสามารถแตะไปหลักแบบ โอ้โห 3 ล้าน 4 ล้านได้เลยไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันมีทั้งก้อนบวก defense หลังยิงตรงท่าไม้ตายด้วย แล้วก็มีการ stack ของมันจากเอฟเฟกต์ไม้ตาย 50% ทุกครั้ง แล้วมันก็ตีเบิ้ลอย่างเก่งนะครับ จะเหลืออะไรก็จัดไปฮะ มา ไปลุยกันต่อ เดี๋ยวเก็บ active ไว้ใช้ครั้งหน้าแล้วกันนะไม้ตายหลบไหม หลบนะครับ เมื่อกี้โดนเตะ1ครั้ง แล้วก็หลบไม้ตาย นึกว่าจะไม่หลบไม้ตายซะแล้วไอ้เหี้ย ดูดิ เนี่ยแล้วหลบอย่างบ่อย แล้วก็โจมตีโดนศัตรูแน่นอนนะครับ passive มันในร่างนี้ตีโดนแน่ๆ เปิดมา 16 ล้านนะ ดูซิว่าดอกแรก 16 ล้านเนี่ยไปจบที่เท่าไหร่ เบิ้ลการันตีนะครับ เป็น 21 ล้าน คือมันจะเริ่มจี๊ดขึ้นเรื่อยๆฮะ ไปขึ้นได้ไวเรื่อยๆ ครั้งที่ 3 ติดเป็นท่าไม้ตายเหมือนกันเป็น 27 ล้าน จาก 21 ล้านนะ นี่ดีดมา 6 ล้าน 5 ล้านกว่าเลยอะครั้งที่ 4 มาไหม แล้วมาเป็นเท่าไหร่ จาก 27 ล้านนะครับ เป็น 33 ล้าน ไม่มี support แต่ว่า link full ไง link เกือบ full อันนี้ขาด link face battle ด้วยนะ ถ้ามี link face battle แล้วมึงก็จะแรงกว่านี้อีก คือแป๊บๆ ถ้าเครื่องมันติดเมื่อไหร่อ่ะมันจะหยุดไม่อยู่เลยเว้ย มันจะเป็นตัวที่สามารถแตกได้ช่วงต้นเกมช่วงกำลังบิวแต่ถ้ามันไปขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ย มันจะเริ่มเอาไม่ลงแล้วนะครับ จะเริ่มถูกใครยิงไม่เข้าไม่พอแม่งหลบพิ้วอีก คือต่อให้เจอด่านห้ามหลบถ้ามันได้บิวดีแบบเนี้ย คุณก็เห็นว่า defense ตั้งต้นมันก็หลักล้านแล้วนะครับ มันโดนตีเข้ามาสัก 2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ย defense พี่แกก็ขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งหลังยิงเนี่ยไม่ต้องหลบก็น่าจะรับไม้ตายได้แหละมั้งคิดว่า แต่เอาจริงก็หลบเหอะเพราะว่ามันไม่มีการ์ดไง ถ้ามันเจอด่านแพ้สีมันก็แตกได้อยู่ดีอะต่อให้ defense มันแตกแบบ 4-5 ล้านก็ตามก็ไม่ไหวหรอก ต้องให้มันหลบเอานะครับ เราจำ turn ที่แล้วได้ไหมครับว่ามันยิงเปิดมา 16 ล้านใช่ไหมทีเนี้ย turn เนี้ยจะเปิดมายิงเท่าไหร่ คือนอกจาก damage อย่างที่ผมพูดไปเนาะนอกจาก damage มันจะแรงเปิดมาแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอความที่มันเพิ่ม damage ต่อ turn เนี่ยมันก็จะเพิ่มแรงขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะมันสเกลแรงขึ้นไปตามการ stack เราเรื่อยๆไง หมายความว่าไอการที่มันเด้ง 60% ของมันน่ะไอตัวเลขของฮิตจากท่าไม้ตายมันก็จะแรงขึ้นไปเรื่อยๆสเกลมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากแบบว่าเด้งต่อท่าไม้ตายหลัก6ล้านอาจจะเด้งเป็น10ล้านเลยก็ได้หลังๆนะครับ defense ตอนนี้นะครับอยู่ที่1,600,000แล้วถือว่า def เนี่ยเด้งมา600,000กว่าเลยนะ600,000กว่าจากการ stack turn ที่แล้วที่มันตี4ครั้ง มันตีไม้ตายรวมคือ8ครั้งในร่างนี้นะครับ เข้ามาในเกมแค่5 turn เท่านั้น มันเวอร์มากจริงความ stack เก่งของแม่งนี่แหละ มา damage เปิดมานะครับ20 ล้านนะฮะ ตอน turn ที่แล้วเนี่ยเปิดมา16 ล้าน turn นี้เปิดมา20 ล้านครั้งแรก ถ้ามันยังตีไม่ตาย4รอบเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าได้จบที่40 ล้านอาจจะถึงได้ มาลองดูกัน26 ล้านนะครับครั้งที่2ปั๊บ ครั้งที่3เป็นท่าไม่ตายไหมยังเป็นท่าไม่ตายอยู่นะฮะโอ้โหตัวเพื่อนนี่แม่งเอาเรื่องมากเลยที่เล่นมาไม่เคยเห็นเบิ้ลธรรมดาเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อเลยวะ ครั้งที่4ไม้ตายต้องมาแล้ว แม่งพูดแซวปุ๊บไม่ได้เลย พูดหน่อยไม่ได้แม่งเอาเลยฮะ ครั้งที่4ผมว่าน่าจะเด้งไปแบบ40 ล้านได้นะ คือไม่ถึงก็เกือบอะเพราะว่าล่าสุดมัน33 ล้านแล้วไง แล้วยิ่งตีมันยิ่งไปไกลไปกว่าเดิมเยอะฮะ น่าจะเข้าใจกันได้อยู่ว่ามันจะเด้งไป40 ล้านก็ไม่แปลกใจอะไรถูกไหม นะครับ แต่ย้ำว่านี่คือตัวเพื่อนที่เรายืมมาเป็นตัวดาวรุ้งนะครับได้ผู้นำไม่เต็มด้วยผู้นำมันเองได้220แล้วก็ผู้นำของทีมที่ผมจัดมาแบบยืมเพื่อนเนี่ยเป็นโลเซเหลืองนำ200ถ้าเอาไปหักอะไรกันแล้วเนี่ยสมมุติคุณมี 55% แต่ว่าจัดเป็นหัวท้าย220เนี่ย มันก็คงประมาณนี้ได้ครับประมาณอาจจะประมาณ damage อาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวเพื่อนในคลิปนี้แต่ก็จะใกล้เคียงกันได้อยู่ถ้ามันตีไม้ตายบ่อยพอนะครับประมาณนี้แหละผมว่าเปิดโดเมนซับให้กับฮิตโตะไปเลย แล้วฮิตโตะ turn หน้าเราจะแรงกระหึ่มแล้วก็กระหน่ำมากนะครับยังไงโกคูบูมึงแตก turn หน้าแน่นอนเลือดเหลือ3หลอดแบบนี้ไม่รอดฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูว่าโดเมนโลเซมันซับฮิตโตะได้ดีมากๆเพราะว่านี่ครับซับ super boss 10% ATK Defense แล้วก็ 10% ATK Defense ให้กับตัวฝ่ายตัวร้าย โชคดีที่ฮิโตะเป็น Extreme Class พอดีนะฮิโตะไม่ใช่ Super Class นะครับดังนั้นได้ 20% แบบอิ่มๆจากโดเมนโลเซเหลืองตรงนี้เข้าไปบอกเลยว่าบันเทิง โอเคถึงเวลาแล้วครับที่จะทำการล่าสังหารโกคูนะฮะนี่คือ target โกคูอย่างแท้จริง ตีไม้ตายมา 11 ครั้งในร่างนี้ defense เนี่ย2.5 ล้านตั้งต้น สเกลขนาดนี้เนี่ยแค่มันโดนเตะ1ครั้งก็เด้งแล้ว defense 60% active มันเนี่ย จุดที่นิดนึงนะก็คือมันไม่ได้การันตีในการตีคินะครับมันไม่ได้การันตีในการโจมตีแล้ว critical 100% เพราะว่าโอกาสในการคีเนี่ยคุณต้องลุ้นจาก passive เอาก็คือ 70% ซึ่งถ้ามันติดเนี่ยมันจะแรงมากแต่ถ้าไม่ติดเนี่ย damage มันจะโอ้มันห่างเยอะนะครับ active ติดคีกับไม่ติดดังนั้นเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ดวงเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะถ้าอยากตีแรงจริงต้องคีให้ได้ต้องลุ้นให้ 70% มันทำงานซึ่งก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงติดคีทีผมว่าโกคูเกือบหลับอะนะไปลองดูกันครับ อุ๊ย ไม่เกือบ โอ้โห ตายเลยเหรอเชี่ย โอ้โห กูยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ทันได้เห็นเลข damage ในเธอเลยมันยิงเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าน่าจะแรงที่สุดแล้วอะน่าจะแบบเปิดมาแม่ง30 ล้านครั้งแรกเลยก็ได้ active 99 ล้านครับ ยาเลยยาเลยตาซิ โคตรโจโจ้เลยว่ะแม่งต่อยโคตรแรง ต่อยแรงจัด อย่างว่าแหละด่านนี้มันเป็นด่านอวยฮิตโตะตัวใหม่นะ มันก็เลยจะแบบทุกอย่างมันเข้าท่าเข้าทางหมดนะฮะทั้งชนะสีบ้างทั้งด่านมันโดน debuff ได้บ้างทุกอย่างอ่ะ แล้วด่านนี้มันหลบได้ไงการที่ฮิตโตะมันการันตีโจมตีโดนศัตรูสายหลบแน่นอนเนี่ยก็ยิ่งเป็นการชูความเก่งให้พี่แกไปอีกอ่ะ ก็บอกแล้วว่าเหมาะกับการทำคลิปอวยพี่แกมากถ้าอยากเล่นจริงๆ test จริงเนี่ยต้องไปลอง test ด่านพวก red zone ด่านอื่นที่มันยากๆในตอนนี้นะครับ ซึ่งแน่พูดถึงแล้วก็คิดว่าเล่นได้แหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับจังหวะในเกมจริงว่าคุณจะติดโอกาสหลบอะไรไหมถ้าบิวอัพมาดีจริงเบิ้ลมาบ่อยเนี่ยหลังๆผมว่ามันก็จะไร้ความเป็นห่วงแบบความเป็นห่วงมันจะไม่ได้สูงเท่าช่วงต้นเกมอ่ะเพราะว่าช่วงต้นเกมถ้าคุณเล่นแบบไม่ safe จะไปเสี่ยงหลบให้เลยเนี่ยมันสามารถตายตั้งแต่ turn แรกได้ถ้ามันไม่หลบท่าไม้ตายอะไรแบบนั้นแต่ถ้ามันเสี่ยงแล้วมันได้ดีมันก็จะดีกับการที่มันจะได้เก่งไวขึ้นอย่างที่ผมเล่นไปในครั้งนี้ที่ผมแบบรีบไปล่าง2นะครับเพราะว่าอยากให้มัน stack ไวๆตั้งแต่ช่วงต้นเกมก็ต้องทำแบบนี้ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครมี10ปีอยู่แล้วอ่ะมันก็แค่คุณจัดทีม10ปีอ่ะทีมมันก็กว้างกว่าแล้วนะครับความแข็งแกร่งของ10ปีก็ยังคงที่สุดในเกมอยู่ดีดังนั้นก็คือใครไม่ต้องการสะสมอะไรแบบเนี้ยรอไปหากิจกรรมใหญ่ก็ข้ามไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องอะไรมาก ต่อให้ mission ให้มันอัปเดตเข้ามาใน content ช่วงเนี้ยมันจะใช้ตัวละครจักรวาล6มาเพื่อผ่าน mission ก็ตามฮิโตะเป็นทางเลือกที่ดีมากแต่ว่าไม่มีฮิโตะเนี่ยก็สามารถทำ mission จักรวาล6ได้ครับผมก็ได้ทำไปแล้วในคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคลิปต่อไปของทางฝั่ง Red Zone Beta Story ด้วยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอันว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครมีความเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยแชร์กันได้เช่นเคยกับตัวละครตัวนี้แล้วเอาไว้เจอกันต่อไปครั้งหน้านะครับครั้งนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย